ตอนนี้ความรักของของของเราแล้วกันกับพี่นนท์เนี่ยจะเป็นน้ำหนักของพี่เก้าสยามละพี่นนท์เนี่ยก็ค่อนข้างที่แบบบอกเลยว่า
ครับนี่
หลงหลงไหลหลงไหลควายเช่นกัน
เดี๋ยวทีนี้พอไปเจอควายครับมาขอ entertain เรื่องควายเลย
ตอนนี้ก็ประมาณปีกว่าเองค่ะ
ครับ
ประมาณประมาณปีหนึ่งเนาะประมาณนั้นประมาณปีนิดๆอ่าเดินเข้าสนามครั้งแรกเลยก็ก็ที่แพร่
เดินเข้าสนามที่ไหนแล้วบ้าง พอแล้วพี่นนท์สวยแล้ว
ที่แพร่ค่ะครั้งแรกเลยคืออ่างานประกวดควายครั้งครั้งที่หนึ่งของแพร่ที่ที่หัวดงเนาะ
ครับ อืม
ที่หัวดงอันนั้นคือน้อง
ครับ
เก้าสยามเนี่ยค่อนข้างที่จะยังเด็ก
ครับ
นะคะก็เลยไปเพื่อเพื่อที่เราอยากรู้ว่าสนามสนามการเดินสนามมันเป็นยังไงคือเหมือนเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ครั้งที่สองก็จะเป็นเมื่อวันที่เจ็ด ที่แปดที่ผ่านนี้ที่ที่ผ่านมา
ครับ
เนาะอันนี้ก็เก้าสยามก็ไปคว้ารางวัลนะคะรางวัลฟันแท้คู่แรก นะคะฟันแท้คู่แรกรางวัลชนะเลิศรับถ้วยมาเนาะ
พอเรามาที่บ้านใช่ไหมพอมาที่บ้านแฟนเนี่ย
ครับ
เรามาเจอ เจอคนแถวบ้านแฟนเนี่ยเลี้ยงควายเยอะ
เออ
แล้วคราวเนี้ยเราก็ชอบ
เยอะเยอะเยอะครับ ครับ
นะครับเราก็ชอบแล้วก็ หลงไหล
ครับ
ไปไล่ดูทั้งหมดเลยไล่ดูมีความคิดว่า อยากเลี้ยงควาย อยากจะหาสักตัวหนึ่งไปได้แม่ควายมาหนึ่งตัวคราวเนี้ย
อืม ครับ
ก็เลย ก็เลยจะ หาพ่อหาพ่อพันธุ์นะครับมีความคิดจะหาพ่อพันธุ์มา
อ่ะ ครับ
ไปเจอที่บิ๊กไอนะครับบิ๊กไอฟาร์ม
ครับ
อาจจะวุ่นวายนิดนึง
ที่ฟาร์มบิ๊กไอนะครับ พอไปเจอเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปเห็นเขาอยู่อยู่ใน ที่บิ๊กไอ
ครับ
คราวนี้เกิดความชอบนะครับเกิดความชอบเกิดแบบ อยากได้ละ
เป็นควายที่มีความเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ใช่ครับเป็นควายที่มีเจ้าเนื้อ
แต่ก็ในเรื่องของ
เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์
เป็นเป็นเป็นควายที่เอามาเป็นในเรื่องของอัตราการแลกเนื้อได้ค่อนข้างดีมากเลย
ใช่ครับ
ครับ เก้าสยามก็คือในเรื่องของทรงตัวมาแน่นมากพ่อต้องขอบคุณพ่อสมบัตินะที่แบ่งพันธุกรรมมาให้ในเรื่องของเนื้อตัวทรงตัวแล้วก็ในเรื่องของหน้าตานี่มาเต็มเลยเจ้าของฟาร์มก็ดูแล take care อย่างเจ้าก้าวเนี่ยเป็นพิเศษเลยแล้วก็ในเรื่องของอายุตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ถ้าจำไม่ผิด
สิบสี่มกราเต็มสามขวบ
อ๋อใช่เขาเกิดวันที่สิบสี่มกราค่ะ
สิบสี่มกราเต็มสามปี
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของถ้าจะพูดถึงในเรื่องของพันธุกรรมหลานล่าก็อยากจะให้ หนักๆเลย
ค่ะ
ฝั่งแม่ก็คือ
อ่าจะเป็นฝั่งแม่จะเป็นสายเพชรอุดรครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งพ่อเนี่ยก็จะเป็นอ่าพ่อเก้าเจริญของของบิ๊ก
พ่อเก้าเจริญ
ค่ะ
ไอนะครับ
เก้าเจริญนี่ก็จะทุกคนรู้จักดีนะหรือว่าถ้าไล่จริงๆก็จะเป็นลูกของพ่อแบงค์หรือว่าจะเป็นหลานของสุดหล่ออย่างนี้เลยเป็นต้นไหมถูกไม่ถูกทุกคนคอมเมนต์มาแล้วก็ฝั่งแม่ก็คือสายเพชรอุดรก็ถือว่าร่วมในการพัฒนาในสอง
ค่ะ
สาม สี่เจนไล่กันยาวๆไปเลย
ค่ะ
<laughs> สำหรับนี้นะล่าก็รู้สึกว่าชอบนะในเรื่องของเนื้อตัวทรงตัวเป็นอีกควายตัวดีที่อยู่จังหวัด
อุตรดิตถ์ค่ะ
อยากจะฝากเบอร์โทรอีกจังเลย
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ทางคุณนนท์ฝากเลยเนาะ
โอเคพี่นนท์ฝากเลย
ครับ ศูนย์หกสามครับ หกสามห้าหกสามห้าสองครับผม
หลานหล่ามาอยู่กับคนเหนือหลานหล่ารู้สึกว่าหลานหล่าอยากใส่ภาษาในการสื่อสารทุกคนครับเมื่อนี้หลานหล่าคนอุดรครับยกมือนี่คนอุดรครับนี่คนจังหวัด
แป้แห่ระเบิดครับ
<laughs> นั่นคือคนจังหวัดอะไรเอ่ย
อุตรดิตถ์เจ้า
อ่านั่นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับหลานหล่าก็รู้สึกว่าบรรยากาศเหนือตอนนี้ก็รู้สึกอากาศดีนะ
<laughs> ดีครับอากาศกำลังดี
มาเที่ยวมาอะไรก็มาครับ
ครับ
เพราะว่าอุตรดิตถ์น่าจะเป็นในเรื่องของภาคเหนือตอนล่างนะ
ใช่ครับภาคเหนือตอนล่าง
ครับติดติดกับทางพิษณุโลกไหมครับ
อ่าติดกันเลยครับ
เนาะ
นี่คือนี่คือสาเหตุที่ไปได้อ่าเก้าสยามมาจากอ่า ที่บิ๊กไอเพราะว่า
อืม
ที่ที่บ้านที่ฟาร์มเนี่ยครับจะใกล้กับทาง
ครับ
บิ๊กไอครับ
ถ้าพี่น้องจะมานี่ก็เนี่ยครับหลานๆว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มทางเหนือนะ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของถ้าจะบอกว่าแม่พันธุ์ที่ฟาร์มของเรานี่ก็จะมีการร่วมด้วยกับการพัฒนาในอนาคตเนาะนี่ก็จะเป็นน้ำหนักล่าสุดก็ที่ หนึ่งพันแป
แปดสิบ
ดสิบ กิโล
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของอายุตอนนี้ก็อยู่ที่
อ่าสามสิบหกครับสามสิบหกเดือน
ก็จะครบ ตอนนี้ยังไม่ครบสามปีเต็มดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่ครบสามปีเต็ม
วันที่เท่าไหร่ครบสามปี
วันที่สิบสี่มกราที่จะถึงเนี่ยครับครบ
สิบสี่มกราครบสามปีเต็มนี่ครับอีกหนึ่งพันธุกรรมดีๆเลยหลานล่าก็รู้สึกว่าจะมีอัปเดตพัฒนาการเรื่อยๆว่าเป็นยังไงในรอบ
ครับ
สี่ห้า เดือนเดี๋ยวหลานล่าจะแวบมาทำให้พี่น้องได้เห็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการเพราะว่าทางฟาร์มก็จะมีในเรื่องของการเตรียมให้กับเกษตรกรคนในพื้นถิ่นเนาะได้มา
ใช่ครับ
ร่วมพัฒนาร่วมกันหรือถ้าหรือถ้าพี่น้องในแถวจังหวัดข้างเคียงเนาะอยากจะมาก็เนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มาได้เลย ก็ในส่วนอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำเชื้อว่ายังไงเอ่ยพี่นนท์ครับ
น้ำเชื้อนี่เดี๋ยวเอ่อยังขอขออุบไว้ก่อนครับ
ครับมาพี่นนท์อยู่นี่
ครับขออุบไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ เขาแบบเต็มที่ของเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทาง
ครับ
ผ่านทางช่องของหลานล่าเช่นกันครับ
ครับพี่กุลเดี๋ยวยิ้มสวยๆก่อน นี่ส่งต่อรอยยิ้มครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์กับพี่ชายก็คือพี่ดำ
ครับอันนี้จะเป็นมือน้ำ
ทั้งหมดแถวต้อง พี่ดำก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยคนเลี้ยงควาย <laughs> ตอนที่พี่นนท์ไม่อยู่ตอนที่พี่กุลไม่อยู่พี่ดำก็จะมีการ ดูแล take care เป็นอย่างดีเลยสำหรับ
อ่าเจ้าเก้าสยามครับ
ก้าวสยามครับสำหรับวันนี้แหละเราต้องขอตัวบ๊ายบายแอดมินยิ้มไม่หยุดเลยวันนี้บ๊ายบาย ยิ้มสวยๆด้วย
<laughs>
<laughs> บ๊ายบายครับทุกคน